เรา จับฉีดวัคซีนนะครับ เราไม่กล้าถ่ายให้เห็น ตอนฉีดนะครับ <coughs> เพราะว่า กลัว ทาง YouTube แบนนะครับ ตำแหน่งที่ฉีดก็คือกล้ามเนื้อหน้าอกนะครับ พออยู่ระดับเข็มหักมาเด้งจ้ะ
อืม มันดิ้นเนาะ
พอได้คือยดบ่ได้เลยนะมันเป็นน้ำหนักตัวมันหลายไหม
อืม
เฮ้ยเห็ดโน่นใส่ตะไคร้เอาซะมันอย่าให้มันลงแห้งมัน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 จุก
เอาเอาเอา
โน่นเข้ามาโน่น กล้วยเจ้
มันหักไปได้เข็ม
เดี๋ยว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 คือมันบ่อยู่หรอเข็มมันที่หักนะ
เก็บบ่นิ่ง
เงิน <coughs> ตัวใหญ่นะครับแล้วก็แรงเยอะนะครับ ก็เลยไม่กล้าที่ จะทำแรงมาก เพราะเข็มหักไปหลายดวงแล้วนะครับ ท่านที่ ดูอยู่นะครับคอมเมนต์กันเข้ามาหน่อยนะครับดูอยู่ที่ไหนนะครับ <coughs> ศึกษาไปเรื่อยนะครับชุดนี้เราเป็น อ่าเป็ดเก็บไข่นะครับเป็ดเก็บไข่เข้าตู้ฟัก ชุดพ่อแม่พันธุ์ บีบ บีบีว่าจงบีบีว่า มาจับข้างหลังกระดาษก็ได้เนี่ย โอ้ บอยู่มีสิหักอย่างเดียว
อืม
คือตอนฉีดผมต้องดึงเข็มออกนะครับ <coughs> คือ YouTube เขาแบนเข็มนะครับมันขึ้น ให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ดู พ่อแม่พันธุ์ไปเรื่อยๆนะครับ ท่านที่ดูอยู่ก็คอมเมนต์กันเข้ามาว่าดูอยู่ที่ไหนนะครับเป็น เอฟ ซี ผมอยู่ที่จังหวัดไหนบ้างนะครับ <coughs> ตัวนี้กำลังผัดขนนะครับ พวกที่ไข่แล้วก็จะผัดขนนะครับ ไปออกเลย วาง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 จับตัวนี้ก่อนได้ไหม ชิลหรือเปล่า ไปไปเลยไป ออกไปพูดเลย
เออ
ซ่อมปะระดับนึกว่าทีเนียนพูด
อืม
ทีเนียนพูดปะ
อืม
ออกก็คืนก่อนเดี๋ยว
เดี๋ยวตรง ที่หลายตัว
พวกที่ฉีดแล้วก็ปล่อยลงไปเล่นน้ำนะครับ ปีกปีกปีกไม่ดิข้าจงกำลังพัดคนดิ <laughs> ชิมแห้งเลย มันดิจุก คือเป็ดกำลังไข่นะครับมันก็ต้องอ่า คือทำแรงมากก็ไม่ได้นะครับเพราะว่า ไข่ไข่ยังเยอะอยู่นะครับ จับเอาม้วนก็นั่นแหละม้วนจับไม้ตัว เราอยากให้ดูนะครับการฉีดแต่เราไม่กล้าให้ดูเท่าไหร่เพราะว่า YouTube แบนนะครับ เด็กกลุ่มบางคนเนาะเนาะ นี่ฉีดทั้งที่ ทุกมือเลยเองนี่ไหววะ
ไหว
ไหว แสดงว่าค่ะพ่อใจเอาค่าจ้างก็แสดงว่าพี่ว่าไหวเลย เอาจง เอ็นการมือละสามชั่วโมงก็ดับ
นี่เราไปไหนกันนี่ เนาะตรง
เอาเห็นไรอ่ะดิ
เออเห็นไรแล้วมันดีด
ทำงานวันละสามชั่วโมงนะครับ ทยอยฉีดนะครับผมว่าจะฉีดเบิ้ลเลยนะครับ เพราะว่า มัน มันจะเข้าช่วงอ่ายังไงอะ ช่วงฤดูที่แบบ แปรผันนะครับหมายความว่าแบบ จากร้อนไปหนาวจากหนาวไปร้อนเอ้ยจากฝนไปมาร้อนจากร้อนไปฝนอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยกลัว กลัวเป็ดมีปัญหานะครับก็เลยจะฉีดเบิ้ล อย่างละสองโดสอย่างละสองอย่างเลยอะตัวละสองอย่างเลยอะ ก็อหิวาสอง ดักเพกสองแล้วก็ พาโวสองหวัดนกอีกสองอย่างนี้เลยนะครับ ผมกะว่าผมจะฉีดยาวเลยเป็นไรก็ให้มันเป็นนะครับ ขอให้วัคซีนครบไว้ก่อนนะครับ
ตรงตรงมาตรงขวาเดียวกัน คนอะไรนะมั้ง
ถ้าวัคซีนครบแล้วทุกอย่างจะปลอดภัยนะครับ อีกผู้ละสามตัวเลยวะ
ได้
เอาอีกผู้ละสามตัว
อืม
พอผมก็จะไปเติมยาเจ้ากับเปี้ยนอันนี้ เอาเป็นว่าคลิปนี้ ก็เอาไว้ประมาณนี้เนาะอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับเพื่อที่เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะครับสำหรับท่านที่ดูนี่นะครับนี่นะ
เดี๋ยว
เราก็จะเลือกตำแหน่งฉีดก็คือตรง ตรงหน้าอกกันนะครับเขาตัวใหญ่มากนะครับ ผมไม่กล้าให้ดู ก็เพราะว่าเดี๋ยวแบนนะครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้ประมาณนี้เนาะไปแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ